ดี เอส ไอ ให้สถาบันนิติค่ะและสถาบันนิติสรุปแล้วว่าไม่ใช่ยิงจากข้างบนค่ะแต่ว่าไม่ได้เอาไปใช้ค่ะ
แล้วท่านคุณหมอส่งไปแล้วใช่ไหมฮะ
ส่งค่ะ
อ่านี่ผมผมท่าน
แต่นี้ท่านประธานรายงานที่ ดี เอส ไอ ส่งไปทางนิติวิทยาศาสตร์
มันมีสองตอนค่ะ
ตอนช่วยอธิบาย
คือตอนแรกก็คือตอนที่เขาตั้ง ดี เอส ไอ ให้เป็นกรรมการดังนั้นเราก็เข้าแล้วเราก็ขอแต่พอตอนหลังจากนั้นเนี่ย ดี เอส ไอ ก็ก็ก็ให้จำลองซึ่งไม่มีพรทิพย์เลยไม่ต้องห่วง ไม่ได้เป็นคนทำทีมทีมที่เกิดเหตุซึ่งจำลองโดยอิสระเขาทำรายงานทั้งหมดส่งให้ ดี เอส ไอ ทุกฉบับทุกเรื่องแต่ว่าเขาไม่ได้เขาสรุปแล้วว่าทิศทางไม่น่าใช่ไม่ใช่
ทีนี้
แต่แต่เขาร้องขอด้วยใช่ไหมหมอ
ร้องค่ะ
ร้องแต่ส่งไปแล้วไม่เอา
ไม่ไม่ทราบค่ะคือมันมันไม่ได้มาปรากฏไงคะ
ไม่ปรากฏใช่ไหมในสำนวนไม่มีใช่ไหมฮะ เชิญท่าน
ท่านประธานผมขอถามท่านประธานถึงทางดีเอส
อาต่อเนื่องเชิญ
ไอว่ากรณีที่ทาง กระทรวงยุติธรรมก็ยืนยันว่าทาง ดี เอส ไอ ได้ร้องขอให้จำลองวิถีกระสุนแล้วทางทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้ส่งเรื่องกลับไปที่ ดี เอส ไอ แล้วก็ยืนยันว่าวิถีกระสุนไม่สามารถมาจากรางรถไฟฟ้าได้ไม่ทราบว่าท่านพอทราบเรื่องนี้ไหมครับ
กรณีนี้ผมผมผมคงต้องขอกลับไปดูนิดหนึ่งที่ทางคุณหมอบอกว่าไม่ได้เอา มาประกอบผมผมจากการที่ที่ทำกันแล้วนะฮะเรานำทุกชิ้นมาประกอบในการพิจารณา ที่จะนำส่งในตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับ
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไม่ได้อยากอยู่บนวิกฤตอะไรเลยแต่ว่าเราทำงานบนสิ่งที่มันควรเป็น ดังนั้นการขอเนี่ยมีหนังสือ นะคะมีคำสั่ง รัฐมนตรีเพียว พีรพันธ์ <laughs> เรียกผิดแล้วมาก็ได้ค่ะ นะคะแล้วก็เวลาเราทำรายงานเสร็จเนี่ยก็จะส่งไปที่สำคัญที่สุดคือหมอพรทิพย์ไม่เกี่ยวเลยเนื่องจากเราให้ความเคารพความเป็น professional ของแต่ละคนเพราะฉะนั้นทีมที่เกิดเหตุเนี่ยเขาทำรายงานมีทั้งหมดค่ะถ้าถ้าเผื่อว่าโดยกฎหมายเนี่ยให้ได้เนี่ยเราให้ให้รายงานอันนั้นได้หมดจัดให้ได้ค่ะ คือเรา
อ๋ออันนี้เป็นเพียงคำขอ จาก D จาก ดี เอส ไอ ไปที่สถาบัน
ใช่ค่ะคือเอ่อ
แล้วก็หนังสือลงรับแล้วก็แจ้งกลับส่งกลับอ่า
เราก็ส่งแจ้งส่งรายงานเหมือนพนักงานสอบสวนส่งมาแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวน
ฮะ
ดี เอส ไอ ขอมาเราส่งหมดผลการชันสูตรไอ้ผลการจำลองส่งหมด
ครับ ครับ ครับ
รายงานการชันสูตรก็ส่งส่งถึงท่านธาริศ
ครับ
นะคะส่งส่งหลายเรียกว่าหลายหน
อันนั้น